สวัสดีค่ะ วันนี้พามานั่งเรือชมวิวค่ะ เขาเล่นอะไรน่าสนุกดีค่ะ ขับเรือชมวิวสวยๆกันค่ะ วันนี้บรรยากาศดีหนาวนิดๆ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ปกติทุกวันเสาร์อาทิตย์คนจะมากันเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือทางออกไปทะเลมิชิแกนนะคะ ตามทางออกไปทะเลก็จะมีร้านอาหาร มีบ้านคน มีที่ฝากจอดเรือเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ถ้าช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดคนจะเยอะมาก รัฐมิชิแกนเป็นรัฐที่น่าอยู่มากค่ะ แต่หน้าหนาวจะหนาวมาก snow เยอะกว่าที่อื่น ช่วงฤดูร้อนก็จะไม่ค่อยร้อนค่ะ คนทำสวนทำฟาร์มก็เยอะค่ะแถวนี้ คนที่นี่เขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าค่ะ ปลูกข้าวโพด ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ตามข้างทางก็จะมีสัตว์ป่าเยอะแยะเลยค่ะ มีกวาง มีกระต่าย มีห่าน ธรรมชาติกวางพวกกระต่ายกระรอกเงี้ยจะตายเยอะค่ะ เพราะว่าวิ่งออกถนนทุกวันเลย แล้วถนนที่นี่เขาขับเร็วกันค่ะ ใครที่จะย้ายมาอยู่อเมริการัฐมิชิแกนเป็นอีกรัฐหนึ่งที่น่าอยู่มากค่ะ และช่วงนี้ธุรกิจร้านอาหารจะขายดีมาก ราคาบ้านที่ดินก็ไม่ค่อยแพงค่ะ แต่ถ้าใกล้ทะเลหน่อยก็จะแพงมากค่ะ มีร้านอาหารริมคลองคนเต็มร้านทุกวันเลยค่ะ เจ้าของร้านรวยมาก ก็จะมีสะพาน สะพานอันนี้สามารถยกได้นะคะ ถ้าเรือสูงๆ สะพานก็จะยกทุกครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าเรือสูงๆก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงถึงจะข้ามได้ค่ะ แต่วันนี้เอาเรือเล็กมาไม่ต้องรอค่ะ อันนี้เป็นเรือพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวค่ะ ที่นี่ปลาก็เยอะมากค่ะ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ คนส่วนมากจะนั่งเรือไปตกปลากลางทะเลกันค่ะ จะได้ปลาตัวใหญ่ๆ